สวัสดีครับนักศึกษาครับวันนี้ ก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับเกี่ยวกับ เรื่องการทำสหกิจศึกษานะครับ ในวันนี้ก็จะเป็น แนวทางหรือแนวคิดนะครับในการหาหัวข้อที่เกี่ยวกับสหกิจศึกษานะครับซึ่ง ใช้ได้สำหรับนักศึกษาที่ เรียนวิชาเตรียมสหกิจศึกษานะครับแล้วก็หรือนักศึกษาที่กำลังจะลงปฏิบัติงานนะครับในวิชาสหกิจศึกษานะครับ อันนี้เป็นแนวคิดนะครับว่าเราเราอาจารย์มีแนวมุมมองยังไงนะฮะเรียกว่าแลกเปลี่ยนกันก็ได้ครับไม่ไม่จำเป็นต้องคิดเหมือนอาจารย์ทุกอย่างนะครับ ทั้งนั้นทั้งนี้ก็ต้องปรึกษากับอาจารย์ที่ปรึกษาสหกิจนะครับว่าว่าว่าท่านมี แนวทางยังไงนะครับอันนี้ผมก็แค่ช่วยเสริมนะฮะ สำหรับมุมมองของผมนะก็คือถ้าเราจะหาหัวข้อสหกิจศึกษาเนี่ย นะครับมันก็มี สิ่งที่ประเด็นนะนะที่น่าจะจะพิจารณาอยู่นะครับหลายข้อทีเดียวแต่ว่าอาจารย์ยกมาหลักๆมาสักสี่ข้อนะฮะ ข้อหนึ่งก็คือ หัวข้อสหกิจศึกษาของเราเนี่ยนะครับควรจะสอดคล้อง กับงานที่ได้รับมอบหมายนะครับในวงเล็บคือไม่ต้องแยกทำสองอย่างในเวลาเดียวกัน อย่างนี้ครับถ้าเกิดเราเวลาเราลงฝึกงานนะครับหรือสหกิจเนี่ย ทางบริษัทนะฮะหรือหน่วยงานให้เราทำอะไรนะให้เรารับผิดชอบงานอะไรเนี่ย ก็พยายามคิดก่อนว่าเอาตรงนั้นเป็นหลักก่อนว่าเออ งานที่เขาให้เราทำเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะพัฒนามาเป็นหัวข้อได้ไหม นะครับตรงเนี้ยนะครับ อาจจะเป็นหัวข้อที่พัฒนางานให้ดีขึ้นหรือว่าหัวข้อเกี่ยวกับการแก้ปัญหาหน้างานนะครับหรือบางคนอาจจะใช้แอปพลิเคชันหรือว่าใช้คอมพิวเตอร์ซอฟต์แวร์นะมาช่วยนะครับในการทำงานนะครับ เพราะว่าหน่วยงานอาจจะ ยังใช้ เช่นใช้ใช้การคำนวณด้วยมือหรือว่าใช้ซอฟต์แวร์เก่าที่มันมีประสิทธิภาพที่ไม่ไม่ที่ด้อยอยู่นะครับเราก็อาจจะเอาแอปพลิเคชันใหม่หรือว่าซอฟต์แวร์ใหม่เข้าไปช่วยนะครับหรือว่า มีโปรแกรมใหม่ๆนะเข้าไปทำให้เขา ทำงานเร็วขึ้นแบบนี้นะฮะอันนี้ก็คือพยายามนึกถึงสิ่งที่เราจะทำ หรือว่าลงปฏิบัติงานจริงก่อนนะครับเพราะว่าในอดีตจะมีนักศึกษาที่ ปฏิบัติงานจริงนะอย่างหนึ่งนะในเรื่องหนึ่ง แต่ว่าก็ทำหัวข้อสหกิจที่คล้ายๆกับการทำวิจัยนะครับในอีกหัวข้อหนึ่ง ซึ่งเหมือนกับว่าเราอาจจะต้องทำสองอย่างในเวลาเดียวกันนะครับคราวนี้ก็แบ่ง แบ่งเวลายากเหมือนกัน นะครับมันก็ไม่ไม่โฟกัสนะผมมองว่ามันไม่โฟกัสงั้นถ้า ถ้าเป็นไปได้นะถ้าเป็นไปได้พยายามให้มันให้หัวข้อกับสิ่งที่เราทำเป็นสิ่งเดียวกัน ผมเข้าใจว่าบางบางบางหน่วยงานก็ก็ สิ่งที่เขามอบหมายให้เราทำอาจจะพัฒนา ให้เป็นหัวข้อได้ยากนะครับผมก็ฉะนั้นนักศึกษาก็สามารถนะที่จะแยกไปทำหัวข้อได้แต่ว่าถ้าถ้าเป็นไปได้นะพยายาม ให้หัวข้อสหกิจกับงานที่ทำเป็นเป็นเป็นอย่างเดียวกันนะฮะมันจะประหยัดแรงงานไปได้เยอะเลยนะครับ หัวข้อที่สองอันที่สองเนาะประเด็นที่สองคือพยายามเก็บข้อมูลให้ได้อย่างเป็นรูปธรรมนะครับ ข้อมูลที่เราจะเก็บมาเป็นหัวข้อเนี่ยนะครับควรจะเป็นอะไรที่วัดได้นะอืมวัดได้ จะวัด ปริมาณแรงงานจะวัด ความคืบหน้าในการทำงานนะครับเป็นเปอร์เซ็นต์เป็นชั่วโมงเป็นอะไรแบบนี้นะฮะคือขอให้มีตัวเลขเนาะที่วัดได้เป็นรูปธรรม นะครับงั้นเราก็สามารถที่จะ ประเมินได้ใช่ไหมครับว่าเออเนื้องานปริมาณงานทำเสร็จตามเวลาหรือเปล่าหรือว่า มีความเสียหายคิดเป็นคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์อะไรแบบนี้นะฮะก็คือพยายามให้เป็นตัวเลขนะครับสำหรับของเรามันมันจะดูง่ายกว่าการที่เป็นเป็นนามธรรมหรือเป็นทัศนคตินะครับ คราวนี้เวลาวัดได้มันต้องมีปริมาณที่เพียงพอ นะครับทั้งในเรื่องของเนื้องานและเวลาเพราะว่าบางครั้งเราวัดได้จริงอ่ะเช่นเราไป สังเกตเกี่ยวกับแรงงานเนาะหน้างานอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเรามีเวลาแค่วันสองวันแบบนี้นะครับมันก็ เนื้องานที่เราเก็บมันจะไม่มากพอ นะมันจะไม่มากพอหรือว่า เก็บตัวอย่างคอนกรีตนี้ยกตัวอย่างนะครับอาจจะจำนวน sample มันน้อยนะครับยิ่งยิ่งถ้าจำนวน sample น้อยอ่า มันก็อาจจะมีเรียกเรียกได้ว่าอ่าเรียกว่าตาบอดคลำช้างอ่ะก็คือเราเก็บข้อมูลได้ไม่ครอบคลุมทำให้เราเนี่ยอาจจะสรุป คลาดเคลื่อนนะจากความเป็นจริงเพราะฉะนั้นก็จะต้องดูด้วยนะครับว่าการเก็บ Data นั้นนะก็ให้มันมีความเพียงพอทั้งในตัว sample เนื้องานหรือว่าเวลาที่เราสังเกตนะฮะมันจะได้ถ้ามีปัญหาอะไรมันจะได้ เรียกได้ว่ามีข้อมูลเพียงพอนะครับเพราะว่าบางบางครั้งเนี่ยเราเรารีบสรุปไปนะรีบสรุปไป หรือบางครั้งเราลองเก็บข้อมูลดูแล้วนะฮะปรากฏว่า มีข้อมูลมีความผิดพลาดหรือว่าการเก็บข้อมูลเราไม่รัดกุมพอนะครับถ้ามันเป็นงานที่ต่อเนื่องนะต่อเนื่องทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆเนี่ยจะดีมากเพราะว่าเราสามารถที่จะกลับเข้าไปเก็บข้อมูลใหม่ได้นะอาจจะเป็นเรียกว่าซ่อมข้อมูลนะนะได้หรือว่าทำการเปรียบเทียบ ข้อมูลนะครับ ในแต่ละช่วงเวลาต่างๆได้นะเพราะฉะนั้นพยายามหางานที่มันมีความต่อเนื่อง นะครับที่ที่ไม่ใช่แบบมาแบบทำสองวันเสร็จแบบนี้นะครับมันก็ มันจะมีปัญหาทีเดียวนะครับในในในเคสที่เราต้องการไปซ่อมงานนะฮะ อันที่สามก็คือให้ใช้พื้นฐานความรู้ทางวิศวกรรมที่ได้เรียนมานะครับหรือว่าจะเป็นความรู้ใหม่ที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 ่เราเรียนรู้จากหน้างานหรือเป็นเทคนิคใหม่ๆที่เรายังไม่เคยรู้มาก่อนนะครับอันนี้ยังไงก็ตามผมก็อยากให้เน้นนะครับเพราะว่า สิ่งที่อยากเห็นก็คือเราสามารถที่จะเอาความรู้ที่เราเรียนในระดับปริญญาตรีนะที่เราเรียนมาเนี่ยเอาไปใช้งานได้คือไม่ค่อยอยากเห็นว่าเป็น งานที่แบบคิดโดยไม่มีหลักการทางวิศวกรรมรองรับนะครับหรือว่าเป็นงานที่ค่อนข้างเป็น labor อย่างเงี้ยนะครับเช่นว่า ไปหาดูซิว่าการฉาบปูนเนี่ยเทคนิคการฉาบปูนจะฉาบยังไงได้ไวอย่างเงี้ยนะครับซึ่งมันเป็น skilled labor นะครับมันก็ไม่ มันก็มีประโยชน์นะแต่ว่ามันในในฐานะของวิศวกรนะเออหรือว่าว่าที่วิศวกรเนี่ยเราเราจะไปมองไอ้จุดที่มันเป็นงานในเชิงวิศวกรรมมากกว่านะครับมากกว่างาน ทางด้านเทคนิคพื้นฐานของของช่างนะครับเอออย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้น เวลาเราเขียนเอ่อเอ่อเวลาเราเขียนพวกรายงานอย่างเงี้ยนะครับเราสามารถใช้นะครับทฤษฎีที่เราได้เรียนมาเนี่ย นำมาอ้างอิงได้ว่าเออเราสามารถเราใช้ทฤษฎีไหนนะครับมาใช้ในการปฏิบัติงาน นะครับทฤษฎีที่เอามาใช้จริงนั้นนะครับมันใช้ได้จริงไหมมี error อะไรหรือเปล่าหรือว่ามีอะไรใหม่ใช่ไหมที่เราเรียนรู้นะครับพอเรามีหลักอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะมีอะไรที่ยึดเกาะไม่ใช่ว่าเป็น ความเห็นเนี่ยของเราอย่างเดียวว่าควรจะเป็นอย่างนั้นควรจะเป็นอย่างนี้ควรจะแก้ปัญหาอย่างนั้นอย่างนี้โดยที่ ไม่มีหลักเลยนะครับมันมันก็เวลาเราสอบ จบเนี่ยมันจะถูกค่อนข้างที่จะถูกถูกโจมตีเยอะพอสมควรนะคือคล้ายๆกับว่าเรามั่วมานะโดยใช้ความคิดเห็นของเรานะครับทุกอย่างใช้การอ้างอิงครับให้ตามหลักทฤษฎีส่วนทฤษฎีนั้นจะใช้ได้จริงมากน้อยแค่ไหนก็ค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งค่อยมาวิจารณ์วิเคราะห์อีกกันอีกทีหนึ่งนะครับ อันสุดท้ายก็เป็นประโยชน์นะครับที่มีต่อตัวเราและหน่วยงานนะซึ่งเราอะไปทำงานนะครับมันได้ประโยชน์แน่นอนนะครับ แต่ที่สำคัญก็คือบริษัทที่รับเราเข้าไปทำสาหกิจเนี่ยนะครับเขาก็ควรได้ประโยชน์ด้วยเพราะว่าเขาจะต้องแบ่งเวลาใช่ไหมครับจากบุคลากรของเขาว่ามาช่วยดูแลเราอย่างเงี้ยนะครับงั้นถ้าดีที่สุดนะโครงงานที่ดีนะครับหัวข้อที่ดีเนี่ยควรจะตอบโจทย์เขาด้วยนะครับอาจจะตอบโจทย์ในเชิงที่ว่าเขามีปัญหาในงานถูกไหมครับเช่นเขาหล่อแผ่นพื้นคอนกรีตสำเร็จรูปแบบนี้นะครับแล้วเกิดมีรอยแตกร้าวรอยแคร็กเยอะไปหมดเลยนะครับเราก็เข้าไปศึกษาว่าเออ มันเกิดจากสาเหตุอะไรใช่ไหมระบุสาเหตุ ระบุสาเหตุแล้วก็หาวิธีแก้ไขนะครับในในตอนท้ายเราก็สรุปนะวิธีแก้ไขให้เขาด้วยว่าเออควรจะแก้ไขณจุดใดบ้างนะอาจจะเป็นในช่วงของ ตั้งแต่ส่วนผสมนะ หรือว่าการหล่อการบ่มหรือว่าการขนย้ายเนี่ยมันมันมันเกิดจุดไหนล่ะที่ทำให้เกิด รอยแตกร้าวในแผ่นพื้นคอนกรีตลักษณะแบบนั้นนะนะมันก็จะได้ประโยชน์ต่อหน่วยงานนะครับหรือไม่ก็ มีวิธีใดที่จะพัฒนางานให้มันดีขึ้นเช่น ใช้ซอฟต์แวร์ตัวนี้เข้ามา หรือใช้เทคนิคตัวนี้เข้ามาแล้วเนี่ยทำให้งานเนี่ยเสร็จเร็วขึ้นนะหรือว่ามีประสิทธิภาพมากขึ้น ลดค่าใช้จ่ายแบบนี้นะครับ อันนี้คือคือจะ win-win เลยนะก็คือเขาก็ได้ประโยชน์ เราก็ได้ประโยชน์นะครับ แล้วก็แล้วก็โครงงานเราก็จะมีความเรียกว่าหนักแน่นมาก ๆเลยนะครับ ก็เอาไปใช้งานได้จริงด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลักๆนะ สี่ประเด็นหลักๆ ที่อาจารย์ฝากไว้นะครับ ในความเป็นจริงก็อาจจะมีเยอะกว่านี้นะครับ ก็ต้องลองปรึกษากับอาจารย์ที่ปรึกษาสหกิจดูนะครับ ว่าว่าเราจะเข้าเราจะทำหัวข้อในมุมไหนนะฮะ โอเคครับ ก็ฝากไว้เท่านี้นะฮะ